จิ้งจกสองหางมหาลาภโชคลาภ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมพ.ศ. 2539 จิ้งจกเป็นสัตว์ประจำคู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยออกหากิน แมลงตามที่มีแสงสว่างเช่น หลอดไฟมักส่งเสียงร้อง จนเป็นความเชื่อของคนโบราณว่าถ้าจิ้งจกร้องทักจะเกิดเหตุการณ์ดีหรือร้าย จนมีบันทึกไว้ในตำรา ความเชื่อเรื่องโชคลางแต่จิ้งจกหากมีสองหางแล้ว โบราณถือว่าเป็นสัตว์นามโชคเชื่อกันว่าหากบ้านใดมีจิ้งจกสองหางเกิดขึ้นที่บ้านใดเมื่อมันตายมักนามมาใส่กรอบแล้วพกติดตัวเพื่อเป็นเครื่องรางนามโชคทางด้านพระเวทวิทยาคม มีการบันทึกศาสตร์ของจิ้งจกสองหางนี้ไว้เป็นรูปยันต์และคาถาจิ้งจกสองหาง มีปรากฏทั้งตำราสายล้านนาเมืองเหนือ หรือตำราพระเวทสายภาคกลางก็มีการบันทึกถึงยันต์จิ้งจกสองหางนี้ไว้ ดังนั้นเกจิอาจารย์จึงมักนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโดยวัสดุที่นำมาสร้างได้แก่งาช้าง กระดูกของสัตว์เขาของสัตว์กะลา และไม้ที่มีคุณวิเศษต่างๆ เช่นไม้งิ้วดำไม้ตะเคียน ไม่รักซ้อนโดยนำวัสดุดังกล่าวแกะเป็นรูปจิ้งจกสองหาง นอกจากนั้นยังมีการสร้างด้วยโลหะโดยทำแบบพิมพ์และเทโลหะเข้าในเบ้าหลอมหล่อขึ้น เป็นรูปนี้